ใส่ใจแบบนี้เขาจะมีบุญนักเชียว
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอยพระแท้รังสิตนะครับวันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงปู่ทวด
หยวนชู
วัดช้างให้
บ่อยวันเนี้ย
ปี
ใส่สร้อยคอเส้นนี้สิ
2530 นะครับ รุ่น2นะครับหัวโตครับ
ตา
ไอตัวนี้หลุดแล้ว
สร้อย
หู 2 ขีด
เลือดแล้วตาย
ของปลอม
โถเอ้ยจะปลอมหรือว่าจริงสำหรับป้าแล้ว
วอก แล้วก็ข้างล่างวอขีดนะครับ
มัน
บล็อกนิยมนะครับ
คือของจริงหยวนชูใส่สร้อยคอซะ
ซื้อมาเช่ามาแบบ ไม่เสียตังค์นะครับแบบจับมาปุ๊บเซียนเช่าต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวสิ
ก็โดน
มาดูจุดแรกนะครับ
โยซู
จุดแรกนะครับ
ผมสัญญา
ดูตรงหูนะครับ
หลังจากงานหลันถิง ผมจะเอาหัวใจหิมะจริงๆมาให้คุณ
ครับ หูเห็นไหมครับ
ตายเองโดนป้อมยิง
จะมีจุด 2 จุดนะครับเป็นเนื้อเกินครับ
ท่านไทเสียได้ยินว่าคุณหนูสวีมีปัญหาหัวใจ
มาครับ
หัวใจหิมะช่วยขจัดความเย็นและปกป้องหัวใจได้
ดูเผินๆนะครับ ดูให้ชัดแล้วก็ดูตรง ตานะครับตรงตัวทอครับ
สิ่งนี้พอจะช่วยรักษา
ตัวทอจะไม่ติดนะครับตัวทอจะเป็น
โรคหัวใจของคุณหนูสวีฉันเจอเธอก่อนนี้ฉันรักษาให้เธอแล้วและที่เธอช่วยฉัน
คล้ายๆวอลแหวนนะครับมาต่อจากตัวทอนะครับ แต่ส่วนใน
เพราะอยากจะรักษาญาติที่ป่วยเหมือนกัน
ตัวทอนี่เป็นหัวขอดขึ้นมาครับ จะมีจุดใช่ไหม
ที่แท้ก็แบบนี้ญาติที่ป่วยคนนั้น
เห็นเหรียญครับ ดูกระหนก
น่าจะเป็นคุณตาของเธอจากตระกูลสวี
ดูการแก่บล็อกนะครับข้างๆนะครับ
สวีเว่ยคุณอาของเธอก็แซ่สวีเหรอ
จะขึ้นเพียวแบบ
ใช่ครับ
จุดที่ 2นะครับ ตรงวอลแหวนนะครับวอลแหวนจะมีขีดขึ้นมานะครับ
คุณหนูสวีเกิดมาไม่นานพ่อแม่ก็เสียชีวิตคุณตาสวีเลี้ยงดูเธอมาหลังจากนั้น
มาแทงมาถึงเกือบถึงซ่องแขนแล้วนะครับ
ก็ตั้งใจยกตระกูลสวีให้เธอจึงเปลี่ยนแซ่ให้เป็นสวี
แล้วก็มาดูตรง
คุณตายกตระกูลให้เธอ
นิ้วเท้านะครับ นิ้วเท้าจะมีจุด2 จุดนะครับ
เธอยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยคุณตาความผูกพันแบบ
แล้วก็ตรง ข้างในจะมีจุดเล็กๆนะครับ จุดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ
มันช่าง
เห็นไหม
น่าซาบซึ้งมาก
ดูรอบๆเหรียญนะครับที่กล้องซูมเข้าไปนะครับ
ท่านไทเซียนคุณหนูสวีรอท่านอยู่นานแล้วอย่างนั้นผมขอตัวก่อน
ดูฐานบัวก็ได้ครับฐานบัวเห็นไหมพื้นผิวเหรียญครับ
เชิญเลย
จะแบบ เรียบๆเลยนะครับ จะมีหยาบเล็กๆนะครับ ตรงในกีบบัวนะครับ
คุณลูกคะพบกันอีกแล้ว
แล้วก็มีชั้นนะครับ
คุณหนูสวี
เห็นไหม
คิดดูแล้ววันนี้เราพบกันถึง3 ครั้ง
ตรงหอหีบจะม
เรามีวาสนาต่อกันเหมือนที่คุณลูกพูดเอาไว้
ีเป็นบ่วงๆข้างในนะครับตรงรอก็จะมี
ก็คงใช่
ถ้าอย่างนั้นฉันขอพูดตรงๆ
เนื้อเกินเล็กๆนะครับที่มาตรงบัวแหวนนะครับเห็นไหม
โรคของฉันน่ะคุณรักษาใช่ไหม
นะครับ
ใช่แล้ว
ดีมาก
ตรง
ที่บ้านของฉันมีคนแก่เป็นโรคเดียวกันอยาก
หลวงพ่อ
กระเทียมเหรอ
ขอให้คุณลูกไปที่ตระกูลสวีเพื่อรักษาได้ไหม
จะมีขีดข้างบนนะครับมีขีดนะครับเห็นไหมครับ
แน่นอนเรื่องค่าตอบแทนฉันจะให้หมด
ขีดแล้วก็มีเนื้อออกมานิดหนึ่งครับ
เรื่องนั้นไม่ต้องพูดถึงไปดูคนป่วยก่อน
มาดูจุดที่ 3นะครับ จุดที่3คือ
คอมมัน
จุดวิไสโสพลนะครับตรงยอยักษ์จะเป็น
คุณหนูกลับบ้านด่วนคุณตาอาการหนักแล้ว
คล้ายๆตัวแซดนะครับ
ลองดู
ผมดูนะครับจินตนาการของ
ถ้ายังไม่เต็ม
คุณตา
ผมนะ
ได้ครับ
ก็ตรงโสจะมีแสกคล้ายๆยิ่งงูนะครับ
คุณตา คุณลุงจงเกิดอะไรขึ้นเมื่อเช้ายังดีอยู่เลยนี่
แล้วก็ตรงมี จีวรข้างล่างนะครับ จะมี
น่าจะได้
ทำไมมือคุณตาเย็นแบบ
เส้นเล็กๆนะครับ
ผมก็
นี้ล่ะ
ที่เป็นชั้นที่2 นะครับของจีวรนะครับ
ไม่รู้คุณท่านอยู่ดีคุณดื่มยาของหมอหลีไปสักพักก็หมดสติและอุณหภูมิก็ลดแล้ว
เป็นคลื่นขึ้นไปนะครับ ตรงจีวรก็จะเป็น
ฉันก็ดื่มยานั่นแล้วทำไม
จีวรแบบรอยพับนะครับ
คุณหนูสวีผมจะรักษาคุณตาเอง
พับ พลิกกลับไปกลับมานะครับ
คุณลูกรบกวนด้วยนะคะ
เจอเส้นแรกเส้น 2เส้น 3เส้นที่4นะครับ เห็นไหม
เด็ก
จะมีเส้นนั้นนะครับ
เขาคือใคร
คุณจงเขาคือคุณลูก
ดูก่อน
นี่มาดูพื้นผิวเหรียญนะครับ
เขารักษาโรคของฉัน
ถ้าดูตาเปล่าก็เห็นนะครับ
คุณหนู
หูขีด 2 ขีดนะครับ
คุณไปแล้ว
แต่ตรงวอแหวนจะไม่เห็นนะครับ
ได้ดีจริงๆหมอคนนี้ยัง
แต่พื้นผิวเหรียญฐานบัวอะไร
เป็นฮีโร่จริงๆผมพูด
เห็นหมดเลยครับ
อะไร
เสมอว่าคุณท่านทำความดีมาตลอด
ดูหัวหูเจาะนะครับจะมีบ้างนะครับ ตรงนั้นครับมีขีดนะครับ
ต้องมีชีวิตยืนยาวแน่
หลายเรื่อง
ให้เราตะไบมาขีดนะครับ
โรคความเย็นฝังลึกในหัวใจ คุณหนูสวีอย่าห่วง
ดูด้านหลังนะครับพื้นผิวเหรียญครับเรียบนะครับ
โรคนี้ของคุณตาผมจะฝัง
ไม่บวมไม่เลยนะครับ
งั้นรบกวนคุณลูกช่วยหน่อยนะคะ
ตรงรูเหรียญกับ
ขอร้องครับช่วยรักษาคุณท่านด้วย
คล้ายๆแบบว่า เขามาต่อกันนะครับ เห็นไหม
อ่า
นี่ดูหน้าดูหูนะครับ ข้างหลังนะครับ ดูรอบๆเลยนะครับ ผิวพื้นผิวเหรียญนะครับ
คุณลูกเหรอ
สวีวันไห่ลุงโจ
ผิวคล้ายๆผิวมะขามเปียกนะครับ
ทำงานยังไงเนี่ย ปล่อยคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าเข้าบ้าน
ผิวออกมันๆนะครับตรงนี้ครับ ไม่ออกลงแดงนะครับ
แล้วก็ยังพาไปที่เตียงพ่อฉันด้วย
ไม่ออกแบบลงแดงแบบทองเหลืองนะครับคล้ายๆแบบทองแดงแบบลมดำนะครับ
คุณขอร้องแต่นี่คือคุณหมอติหูชราจือเสวียไม่ได้เกินไปทดลองง่ายๆเนี่ยต้องมีสายตากว้างไกล
เห็นไหม พระแท้ดูง่ายครับ
อย่าให้คนนอกเข้ามาในบ้านของเราได้นะเข้าใจไหม
แต่จะดูบล็อกที่ว่าเขานิยมกันไม่นิยมนะครับ บางทีเราซื้อมาปุ๊บราคาแบบ
ถ้าจะพูดแบบนี้แล้วก็ คนที่ไม่น่าเข้าบ้านสวี
ห่างกันมาก แต่เราซื้อพระแท้มาบางทีซื้อเช่ามาปุ๊บ
น่าจะเป็นคุณลุงเอง
เถอะ
เนี่ย
วันนี้ฉันไม่อยากเถียงด้วยเท่าไหร่นะ
พระแท้แต่ว่า
ฉันเชิญหมอหลีมาแล้ว
ราคานี่แบบคนละราคาแล้วครับไปขายต่อแบบซื้อมาแบบ
ให้คนนี้ไปได้เลยถ้าฉันไม่ไปล่ะ อะไรนะ
3,000
กล้าต่อต้านฉันเหรอ
เราจะไปขายต่อพระก็เล่นหลักพันต้นๆเนี่ยครับ
คุณลูกเป็นแขกที่ฉันเป็นคนเชิญมา ถ้าคุณลุงจะหาเรื่อง
ทีนี้เราก็เสีย
ก็เท่ากับต่อต้านฉัน
เหลี่ยมไปแล้วครับ
และต่อต้านตระกูลสวีด้วย
ก็เป็นครูนะครับ
ตอนไหนกันที่เธอเป็นตัวแทนตระกูลคุณตาถูกเธอปิดบัง
นี่ครับ จุดที่ 4 นะครับมาดูหน้าครับเห็นไหม
จึงคิดจะยกตระกูลให้
ดูหน้านะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ
สุดท้าย เธอก็ไม่ใช่แซ่สวีเป็นคนนอก
ดูหน้าดูลูกตาครับ ดูจมูกครับ
ฉันแซ่อะไร
เห็นไหม
คุณไม่มีสิทธิ์พูด
คล้ายๆ โดนผึ้งต่อยนะครับ
ใช่แล้วฉันไม่มีสิทธิ์คนที่มีสิทธิ์นอนอยู่ตรงนี้
จินตนาการของผมนะ ก็ตรงจีวรจะมีขีดนะครับฝั่งด้านนี้ครับ
เธอไปหาหมอปลอมมาคิดจะฆ่าคุณตาเพื่อเป็นผู้นำตระกูล
ฝั่งด้านซ้ายจะมีขีด2 ขีดนะครับ จำให้แม่นนะครับ
นี่
ถ้าอยากให้เขารักษาคุณตา
เห็นไหม ตรง
ง่ายนิดเดียวแค่เธอตกลง
เหยียบน้ำทะเลจืดเห็นไหมจะเป็นสีเส้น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 
ถ้าเขารักษาคุณตาไม่หาย เธอก็ต้องสละตำแหน่งทายาท
บักลงมาเลยครับ เห็นไหม
และออกจากตระกูลซะ
แล้วมาดูตรงหูอีกที่จุดเดิมนะครับ ทบทวนครั้งที่2นะครับ จำให้แม่นนะครับ ตรงหูจะมีเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินแล้วจะมีแสก
ได้
จะมีบากลงมานะครับเห็นไหม
คุณลูกคะรักษาได้เลยค่ะ
อย่าเพิ่งรีบร้อนถ้าผมรักษาคุณตาได้งั้นคุณลุงชนะรักษา
ดูง่ายๆครับ ถ้าไปเช่ามา ถ้าเช่าก็ประมาณ
เรียกนายว่าพ่อ ไม่เอาหรอก
องค์ 4-5 พันนะครับ
ทีลูกแบบคุณไม่ไหวแน่เอางี้ถ้าผม
ประมาณนี้ครับราคาครับ
รักษาคุณตาหายคุณจะต้องโอนหุ้นทั้งหมด